ครับก็สวัสดีด้วยนะครับ ผมหมอนาถเมตตามหาอุดนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ เข้าวัดเข้าวาบ้างนะครับหนึ่งวันวันนี้ผมไปมา3สถานที่นะครับ เริ่มที่ สำนักปฏิบัติธรรม วัดแสงธรรมนะครับ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ ภายในขึ้นมาชั้น2นะครับ ก็จะเป็น ที่ทำสมาธินะครับ ขัดเกลาจิตใจเราให้สะอาดก่อน ที่จะขึ้นไป ทำการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ชั้น3นะครับ ตรงนี้ เราจะทำสมาธิกันประมาณ3นาทีนะครับ สำหรับ ผู้ที่ ขุ่นเคือง หม่นหมองทางจิตใจนะครับ เราจะขัดเกลาตรงนี้ก่อนด้วยการทำสมาธินะครับ และพอขึ้นมาที่ชั้น3นะครับ ก็ จะพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำ พระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่บรรจุนะครับ พระอัฐิธาตุต่างๆนะครับของ หลวงตามหาบัวนะครับ หลวงตามหาบัวนะครับ ขึ้นมาก็จะพบกับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะครับ แล้วก็หลวงตามหาบัวนะครับญาณสัมปันโน แล้วก็ พระครูของท่านนะฮะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะฮะ แล้วก็หลวงปู่เสากันตสาโลนะฮะ ภายในก็ จะเก็บรักษาสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นของหลวงตามหาบัวนะฮะไม่ว่า เป็นตั้งแต่ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนะฮะ มีไว้ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ผมนะฮะ ว่าจะเป็นขนนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีทันตาด้วยนะฮะ ก็จะเป็นฟันนะฮะต่างๆนะครับ รวมไว้ทั้งหมดนะฮะเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นะครับไม่มีแต่นหารูนะฮะเส้นเอ็นนะฮะ ส่วน เล็บอะไรยังอยู่ครบหมดนะฮะ ภายในก็จะตกแต่งไปด้วย พุทธประวัตินะฮะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เป็นงานศิลปะชั้นสูงเลยนะฮะ ผมเข้าไปนี่ยังเพลินเลย นั่งแทบไม่อยากลุกเลยนะฮะ ครั้งแรกนะฮะที่ผมเคยไปนะฮะ ห่างจากที่ผมพักเนี่ยประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะฮะแต่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ไปตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่ผมฝันเห็นแล้วก็หรือว่านิมิตเห็นจากคุณพ่อยกแม่ยกผมนะฮะคล้ายๆกันส่วนหนึ่งนะฮะ กับที่ผมจะ อยากจะสร้างเขาพระสุเมรุนะฮะ และสังเกตว่าผม เขียนแผนที่นะฮะ ในรูปแบบจะมีแม่น้ำนะฮะ ล้อมรอบเนี่ยประมาณ1 ไร่เหมือนอย่างในฝันผมเลยนะฮะ ทั้งๆที่ผมไม่เคยไปนะฮะ ผมไปผมยังขนลุกอยู่เลย แล้ว ในนิมิตผมเขาก็บอกว่าให้ขุดดินตรงเนี้ย1 ไร่เนี่ยกว้าง1 ไร่เนี่ยเอาไปทำภูเขาหรือทำพระเจดีย์แบบนี้นะฮะ ผมก็ยังแปลกใจนะฮะ ว่ามันตรงกันเช่นไรนะฮะแล้วก็มา วัดที่2นะครับเป็นวัดท่าซุงนะครับ สาขาที่9นะครับของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือว่า พระราชพรหมยานนะฮะ ก็เป็น สิ่งที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะฮะ ก็จะมีครบหมดนะฮะตั้งแต่พระพุทธเจ้านะครับ อย่าง3องค์เมื่อกี้นี้ก็ พระ กุกสันทะพระโกนาคมนะพระกัสสปะนะฮะ แล้วก็เข้ามาภายในเลยก็จะเจอ พระพุทธเจ้านะครับสมณโคดมนะครับปาง ปฐม นิพพานนะฮะหรือว่าปาง ก่อนที่จะเป็นปางนิพพานนะฮะ เป็นองค์ใหญ่นะฮะ วัดท่าซุงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าวิหารแก้วนะฮะ จะประดับไปด้วย แก้วแบบระยิบระยับสวยงาม เลยนะฮะ ผมก็ได้มี โอกาสได้ ขอขมาพระรัตนตรัยตรงนี้ด้วยนะฮะ ร่วมกับพระภิกษุสงฆ์นะฮะ ก็เป็นวันที่ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากนะฮะวันหนึ่งผม เที่ยวได้3ที่นะฮะ โดยที่ไม่เปลืองสตุ้งสตังค์เท่าไหร่นะฮะ ก็มาวัดก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายครับทำบุญบ้าง 20-30 นะฮะ แล้วก็มีให้อาหารปลาบ้างเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความสุขใจนะฮะ นะครับ ได้เห็นศิลปะทางพระพุทธศาสนาที่สวยงาม แล้วก็ยังคงงดงามอยู่ในวัดในวานะฮะ นะครับ นี่ก็เป็น พระพุทธเจ้าสมณโคดมนะครับ ปาง ทรงพลังแผ่นดินนะฮะ สวยงามมากนะฮะ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับพวกเรานะฮะชาวไทยพุทธนะฮะ ที่เป็นฆราวาสนะฮะที่อยากจะปฏิบัติธรรมนะฮะโดยที่ไม่ต้องบวชนะฮะ โดยที่ไม่ต้องบวชอย่างผมเนี่ยไม่ขอบวชเลยนะฮะแต่ก็มีใจที่อยากจะ ฝักใฝ่ในธรรมอยู่นะฮะ ก็ลองมาตามสถานที่ที่ผม แนะนำนะฮะอย่างเช่น วัดแสงธรรมนะครับ วัดแสงธรรมแล้วก็วัด ท่าซุงนะฮะซึ่งอยู่ห่างกันไม่มากนะฮะ พวกเราเป็นฆราวาสเนี่ยก็สามารถปฏิบัติธรรมได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องเป็นสมณเพศต่างๆนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้นน่ะ มันยากเย็นแสนสาหัสอยู่แล้วนะฮะ ในเมื่อเรารู้ว่าเรา จะไปทำตัวในสมณเพศไม่ได้นะครับก็ไม่ควรนะครับก็ไม่ควรก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่ก็ไม่ควรหนีห่างจากพระพุทธศาสนานะครับ เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้นะฮะ นะครับ ก็มีให้อาหารปลากัน คนละ10 บาทไม่ได้แพงสตุ้งสตางอะไรมากมายนะฮะ ก็ถือว่าได้ทำบุญได้ให้ทานด้วยนะฮะ เป็นวันหยุดที่คุ้มค่ามากเลยนะครับแล้วก็ ท้ายสุดก็ปิดด้วยที่สวนญี่ปุ่นนะครับสวนญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็ ค่าเข้าชมก็ฟรีนะครับ เข้าไปสามารถสั่งอาหารทานได้ตามซุ้มนะฮะ ตามซุ้มนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นคอกาแฟอย่างผมนะฮะก็สามารถ สั่งกาแฟแล้วเดินจิบเล่นชมสวนถ่ายรูปนะฮะ ข้างในมีบริการชุดที่เป็นญี่ปุ่นแท้เลยนะฮะให้เช่านะครับไม่แพงด้วยนะฮะ120 บาทรู้สึกได้นะฮะ120 บาทนี่สามารถแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นได้เลยนะฮะ โอ้โห ต้นไม้สวยงามนะฮะ บรรยากาศแบบญี่ปุ่นจ๋าเลยแหละนะ ถ้าใครว่างก็ลองแวะมาที่วังน้ำเขียวนะฮะแล้วจะบอกว่า มันสุดยอดจริงๆนะฮะ ถึงตรงนี้ต้องบอกว่าอิราชัยมาเซ ขอบพระคุณมากมายครับขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ1วัน3ทริปตรงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ